รติโลกาเสทังมหามังคลตนาตยังวันทามิอุโลกนาทังวลังปุเสมิ อิทานิโขมายังพงขาทั้งหลายอัญญายังเดียรดาดวายโนบาทพนาโทงบุโตธัมโมสังโฆภูวนาถองค์สะพาดโยยิงงงแก้วกิ่งโพธิญาณภาพุงมานันเนกอภิเษกเป็นมงคลพระกรุณภัยโผดบ่มีโทษดีหนักหนาตามภาษาเอิ้นเรียกว่าแก้วแก่นสามประการ มีสมภารพระโสดาเลื่อนขึ้นมาภาษากีตามีปัญญาปานาคามีผลโลกีอรหันต์ ฝูงข้าจึงความกันวันท่านบวายเพื่อให้ได้ยังมากายานมโหฬารมงคลยิ่งไหวแก้วกิ่งอมิสาบูชาปฏิบัติบูชาต่างนำมาโดยสอบหลายประกอบเครื่องที่ยามีบุพามาลาดอกนำมอมบอกสุคนที่ทางใบสีและคำมา ทูบเทียนมาพรเสียดี สมันตาจักวาเลสุตระกจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราจันสาสุนันตุสักขโมกทัง สักเคกาเมจารูเปกิริสิขรตเตจันตาริเควิมาเน ทีเประเทจะคามิตรุวนาคาเน เคหวตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาจลาธรวิสเมยขคันตปนาคา ทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา สุนาตุ พุนตุเยเทวาสมาคตาฟุ้งขาทั้งหลายนบน้อมไหวเทพแก่นไทยยินผมยมมาลาสาธิลาดกับทางนางน้อยนาดเมขลายังอยู่ฟังน้ำชนละทีกับทางนางธรณีตนนงอาจอันหักษายังน้ำหยาดไหมทานในวัฏสงสารดันดาวฝูงโมเทพทนเท้ากับทั้งนายหนังสือสามสิบสองพระองค์และเทพดาเจ้าทั้งหลายอันยายังอยู่ใน สวรรค์สันฟ้าทวนนาโยดาฟังวจนังภายโพธ ทั้งแสนโกฏจักรวาลทั้งป่าหิมพานทุกแห่งทุกแหล่งลาภูผาทั้งคูหาและเถื่อนธรรม ทุกท่าน้ำและวังฮีทั้งสาโบกรณีทากวางทุกเขื่อนกวางปะปะตา สุปันนานาคากุดนาคันธาภาความฝูงหมู่ปานาลายทั้งพระเพิงพระพายเฮืองหง กับทั้งพระสุรินทามงเมืองสวรรค์ทั้งพระจันทร์เฮืองสีใสสะอาดทั้งพระสุริยผาดภายแสงรัศมีสีแดงเฮืองหาดกับทั้งเจ้ายอดสอยจอมเขาคือกุเวลาเวลุนละหาเวโลปักหากุเวโลลาตตาลถาเป็นเขา กับทั้งพระนักขัตฤกษ์เจ้ายี่สิบเจ็ดพระองค์จงเสด็จลงมาพำพร้อมมาย่อน้อมคอยอยู่ดาฟังงานฝูงขาทั้งหลายหากวอนวายหายังเทพทนไทยทั้งหลายอันยายังอยู่คู่หาปราสาทญาณเมืองสถานที่นี้เทพดาเจ้าทั้งหลายอันยายังอยู่ผู้สวงและผู้สร้างทุกเขื่อนข้างปะพตา ผาถึงและผาเอ็นธรรมผาแท่นทวาลาอันมีพุทธาธิรัตนาในนั้นละหนแห่งหันประตูเมืองรัศมีเฮืองงามยิ่งธรรมผาติงตั้งอยู่โสปู คุณผู้รู้และอ้วเคียมและเทพดาเจ้าทั้งหลายอันใหญ่ยังอยู่ในธรรมปสิมาติสา และเทพดาเจ้าทั้งหลายอันใหญ่ยังอยู่กำทักษิณจนเจือกินลายหลากหมากม่วงเข้าแดนเมืองผาตันเฮืองในเฮืองวิเศษผาตัดเจเป็นคงเขตทวาลาเป็นภูมิสถานกรุงศรีผู้สัตนาคผู้สีอาจบิ่งจอมเมืองจอมคำเฮืองสาพูนจอมเป็นอยู่หอละดีนั่งกวางฮีนอนแทบเท้า อยู่แดนดาวปัจฉิมเสาอินทกินหลักมันใต้นั่นและเสียงดงแดนหลักหมื่นเสียงล้อซืนเสียงมองเสียงเหล็กเสียงทองงามเลิศลามเสียงมัวกำกุญจาโลเสียงง้อยงามมาโปแฝงฟันเสียงมวนตั้งอยู่กลางเมืองเสียงเงินงามเลิศแล้ว สังขโลกเสียงแก้วเป็นภูมิสถานอันวิเศษเขตน้ำพุนมีพญานาคสิบห้าตระกูลมีนางดำอยู่โคกทอนนางดอนอยู่โคกเหือนางผมเหืออยู่ท่าสางเท้าตรงกวางอยู่ปากคานเท้าท้องจานอยู่ผาเดียวเท้าคำเหี่ยวอยู่ผาเสือ เท้าบุญเหืออยู่ก่อนไก่ฟ้าเท้าคำลาอยู่ผาบังเท้าคำปังอยู่ผู้สางเท้าบุญกวางอยู่ผู้สวงเท้าบุญเยืองอยู่ก่อนมีดเกียนเท้าคำแทนอยู่ก่อนผาสว่ เท้าจงละวาอยู่ผาสุบเศร้าสูพนาคเจ้าเฝ้าอยู่ศพดงเท้าใจจำนงอยู่หักษาพระบาทสีสัตนาคเจ้าเฝ้าอยู่จอมสีมีสิบหาตะกูลกับทั้งราชสีสามพี่น้องหนาวแห่งห้องหนบัวละพานนักษาวรพุทธศาสนา เรียกว่าอาหามคำมาเขตเมืองล้านสร้างที่นี่เป็นเขา ตาบตัวเท่าทางใต้ลีผีทางเหนือผาใดผาดังสร้างสายนันอโยธยา ข้างขวาแดนแก้วเป็นเขตถือไหมนะ ภายใต้ตั้งแต่เมืองจำปาสักอัตตปือมูลชีสีโคตตะบองหนองหานเป็นเขา บัดนี้ฝูงข้าทั้งหลายขอโอกาสอาหาธนาเทพนาเจ้าทั้งหลาย ทุกตนทุกองค์ทุกตนจงเสด็จลงมาหักษาห่วมอนุโมทนาฝูงข้าทั้งหลายอัสสะในมือนี้ก็ข้าเทินนั่นหนึ่งเทพดาเจ้าทั้งหลายฝูงอื่นอันบ่มักซื่นด้วยพุทธคุณบ่มักบุญบ่มักศีลและมีใจเป็นมนทินอันเป็นบาปบ่โสภาพตามพระธรรมคำสอนแห่งพระพุทธเจ้าตนวิเศษแล้วจงให้ออกหนีไปอยู่ภายนอกขอกจักรวาลอย่าได้มาสนสวรรค์ในกองบุญพิธีอันฝูงข้าดาดีแต่งไว้นี่แล้ว อันหนึ่งฝูงข้าทั้งหลายยังในตั้งปณิธานคำมาคำปรารถนา สามมูลขีผู้ตาสองซอต่อหน้าที่ปนาเจ้าทั้งหลายหมายมีสุขสามประการนั้นมีนิรพานเป็นยอดคือว่าประการหนึ่งสุขในเมืองคนคอยเป็นพญาจักรพรรดิราชตนหนึ่งเป็นอาจในทีบทั้งสี่มีทีบทั้งหลายหมายนับได้สองพันทีบหากมาแวดล้อมอ้อมเป็นบริวารประการหนึ่งสุขในเมืองฟ้าก็ให้ได้เป็นพญาอินทาธิราช กินสวงสวรรค์สันฟ้าในแหล่งลาโลกาคือจตุมหาราชิกาตาวติงสาสุทธเยงประการหนึ่งสุขในนิรพานนั้นประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าสุขทั้งมวลก็ให้อีสวนขุดนาคจงให้ได้คำมาคำปรารถนาแห่งฝูงข้าทั้งหลายทั้งมวลนี้ขอให้อุดมสมฤทธิเวลุนลาหิจำลุนไพบูลย์แก่ฝูงข้าทั้งหลายทุกตนทุกองค์ทุกคนก็ข้าเทิน
สาธุ สาธุ